รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วงสวยอ่ะ
อืม <coughs>
เฮ้ยเดี๋ยวพี่หลุย
อะไรอะ จะตีเนี่ย
เขายังไม่ลงกรีนเลย
เอ้ยก็เขายังไม่ลงกรีนพี่ตีวาง
เอาตีวางเกิดพี่โดนเต็มไปโดนหัวเขาทำไงแล้ว
เฮ้ยจะให้ไปโดนหัวเขาทำไมล่ะก็ตีแค่ให้โดนขาก็พอแล้ว
ยังจะมาตลกอีก
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่พี่หลุย
อะไรอะ
เดี๋ยวช่วงเวลารอปรึกษาเลยหน่อยดิ
ปรึกษาอะไรอะ
ช่วงนี้ผมตีท็อปบ่อยพี่
ตีท็อป
เดี๋ยวแช่งออกขวามั่งออกซ้ายตีรวบมั่งอะไรเงี้ยพี่
โอ้ยนี่ไอเรื่องแบบนี้นะมาปรึกษาพี่ก็ไม่ได้เพราะพี่ก็แช้งเหมือนกันนี่ว่างๆก็เข้าไปหาโปรให้โปรเขาดูว่าวงเราเป็นยังไงบ้างไปให้โปรเขาเรียกให้โปรเช็ควงดูบ้าง นี่แต่สิ่งสำคัญนะโปรเคยแนะนำพี่นะบอกว่าการที่เราจะเป็นนักกอล์ฟที่ดีร่างกายเราต้องแข็งแรง
อ๋อใช่สิพี่
การบำรุงอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายบอกเป็นสิ่งสำคัญมากกับนักกีฬาทุกประเภท
ใช่เลย
นี่เฮ้ยพี่นี่มีเรื่องเล่าให้ฟังนี่วันนั้นพี่นอนนะพอตื่นขึ้นมาปุ๊บนี่ผื่นขึ้นทั้งตัวเลยอ่ะขึ้นมาเป็นตุ่ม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 แดงๆทั้งตัวเลยอ่ะเฮ้ยพี่ว่าเฮ้ยเราเป็นเอดส์หรือเปล่าหรือว่าเราเป็นไข้เลือดออกไอพี่ก็ไม่แน่ใจก็รีบขับรถออกจากบ้านเลยไปโรงพยาบาลเฮ้ยไม่เจ
ไม่เจอเอด
อหมอดิ
พี่หลุยไปโรงพยาบาลทำไมไม่เจอหมออะ
พี่ไปตี 3:30
โอ้บ้า
ทีนี้หมอที่ตรวจนางพยาบาลมีแต่หมอนั้นไม่อยู่
คนเลยไปตี 3:30
เอ้าก็ตกใจไงตื่นมาตี 3กว่าไงก็เลยก็รอพอรอสักพักหนึ่งประมาณสักเช้าละหมอก็มา
หมอเวรมาพอดี
แต่พี่ก็ปรึกษากับหมอบอกหมอเนี่ยผมมันตุ่มตุ่มตุ่มเงี้ยผมจะเป็นเอดส์ไหมครับเนี่ยพอตรวจไปตรวจมา ก็ไม่มีอะไรเขาบอกว่าเราอะเป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่นเฉยๆแล้วก็บอกว่าหมอครับ
แล้วหมอบอกว่าพี่เป็นอะไรอ่ะ
ไอ้โรคเอดส์เนี่ยมันน่ากลัวไหมหมอก็
หมอบอก
เขาก็บอกว่ามันไม่น่ากลัวหรอกแต่จริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเราน่ะมีครบ3อย่างก็จะรักษาชีวิตอยู่ได้
อย่างแรก
เขาบอกคนนี้เป็นโรคเอดส์น่ะอย่าไปรังเกียจเขาเราสามารถอยู่ร่วมกับเขาในสังคมนี้ได้ แต่สิ่งสำคัญน่ะเราต้องช่วยเขาสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ก็คือยารักษาโรค2ออกกำลังกายสิ่งที่3กำลังใจ
นี่สำคัญมาก
เราต้องให้กำลังใจเขานะแล้วเมื่อเขามียารักษาโรคออกกำลังกาย
กำลังใจ
แล้วก็มีกำลังใจเขาก็อยู่ได้ดูดิเนี่ยพี่8 ปีแล้วเนี่ยนี่ยังไม่ออกอาการเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ดูดิฮะพี่ยังแข็งแรงดีเห็นไหม
พี่อยู่ได้เหรอ
<laughs> ได้ดิ
พี่มี3อย่างนี่พี่อยู่ได้เลยเหรอ
อยู่ได้เลยดิ
เหรอ
ไปอยู่กับพี่ไหม
พี่อยู่มากี่ปีแล้วพี่
8 ปีแล้ว
<laughs> ขอให้พี่อยู่ถึงปีที่9นะ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วพี่
ไปไหนเฮ้ยไปไหนอะ
โอ้ใครจะไปอยู่อ่ะ
เฮ้ยพี่อยู่ได้8 ปีแล้วนะเอ็งไม่ลองดูมั่งอะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ พบกัน่ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับกับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ9นาฬิกาถึง9นาฬิกา30นาทีแล้วก็ rerun อีกครั้งทุกวันพุธนะครับ 23นาฬิกา45นาทีที่ช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้แหละครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับสังเกตไหมครับว่าวันนี้เรามี สาวสวยนะครับคือมันทำให้รายการมันสดชื่นมันน่ารักดูมันสดใสกับน้องบิวตี้ครับ
สวัสดีค่ะบิวตี้ปุณดาเมธาฤทธิไกรรายงานตัวค่ะ
โอ้โหหนูหน้าหวานมากสวยมากสวยไหมครับคุณผู้ชมหลายคนคงจะเบื่อกับหน้าผมนะคืออยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมาจะมีสาวสวยว่าทำให้ผู้หญิงเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนดอกไม้ทำให้โลกนี้สวย
ใช่เหรอใช่เหรอพี่ป
ใช่ โดยเฉพาะผู้หญิงสวยน่ารักอย่างน้องบิวตี้ของเรานี่นะครับ
ู ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็อยู่ที่สนามธัญญากอล์ฟคลับนั่นเองนะคะเดี๋ยวค่ะพี่ปูอันนี้เขาเรียกพาอะไรคะ
ใช่ค่ะ เขาเรียกพาสามค่ะ
พาสาม
พาสามก็คือสามารถตีครั้งเดียวแล้วลงหลุมได้เราเคยได้ยินคำว่า hole in one ไหมคะก็ระยะอันนี้คือเป็นเรายืนอยู่ที่หมุดแดงครับเป็นหมุดผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเด็กเขาจะตีหมุดแดงซึ่งถ้าหมุดขาวสมัครเล่นทั่วไปก็จะอยู่หมุดขาวแต่หลุมเนี้ยจะห่างจากหมุดแดงกับหมุดขาวจะห่างกันประมาณสัก70หลาเห็นจะได้นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนหมุดเหลืองนี่ก็จะเป็น คนแก่คนชราเนี่ยเขาจะกำกับไว้กอล์ฟจะได้ตีกันสนุกสนุกครับ
ก็คือแสดงว่าเล่นได้แต่ผู้หญิงเพศที่สามเล่นไม่ได้ใช่ไหมสนาม
เล่นได้หมดค่ะแต่ว่าอยู่ที่เพศค่ะอยู่ที่เพศค่ะ
อ่าโอเคแต่ไม่พาหนูไปไหนใช่ไหม
อ๋อก็เสร็จก็จะพาไปทานข้าว
อ่ะไปเลย
เดี๋ยวยางก่อนค่ะ
อ้าวเอายังไม่ไปเหรอคะ
เราทำงานกันให้เสร็จก่อนค่ะ
อ้าวเหรอ นึกว่าไปได้แล้ว
แม่คุณผู้ชมครับ ผมรู้สึก ตั้งแต่ทำรายการมาวันนี้ผมรู้สึกผมมีความสุขมากที่สุดในโลกเลยครับคุณผู้ชมครับ
แต่เดี๋ยวค่ะพี่ปู
ครับ
วันนี้ ที่ให้หนูมาเนี่ยคือไม่ธรรมดาแน่นอนใช่ปะ
ค่ะ ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าคือวันนี้รูปแบบรายการของเรานะครับคือหนูเคยดูไหมคะ
เคยดูค่ะต้องบอกว่าหนูเป็นแฟนคลับรายการนี้
จริงหรือเปล่าคะ
ใช่เนี่ยมาแทนพี่ปูเลยเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นเลยช่วงนี้ค่าใช้จ่ายพี่เยอะพอสมควรนะคะส่วนเนื้อหารายการของเรานะครับก็ยังอัดแน่นสนุกสนานอยู่เช่นเคยนะครับอย่างช่วงแรกเราเปิดด้วยทุกเช้าวันอาทิตย์ได้ยิ้มแน่ๆกับโจ๊กกี้กอล์ฟนะครับพี่หลุยพี่สีหลอดสนุกไหมคะ
ค่ะ โจ๊กกี้กอล์ฟ สนุกมากค่ะหามากคู่นี้
ส่วนเนื้อหาซึ่งหลายคนก็ชอบนะครับเพราะว่าทำให้สกอร์ลด
ค่ะ
นั่นก็คือช่วง
Golf Talk Easy ของเรากับเซเบ้
คือ ถ้าคุณรู้ คุณก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่แอบมาดูซ้อมสวยมากหลาย ๆ ลูกที่น้องโยนไปมีทั้งลูกตกวิ่งสปินได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับเป็นเกี่ยวกับสับแสงทางกอล์ฟอาจจะดูยากแต่เมื่อดูในช่วงนี้ปุ๊บคุณจะกระจ่างแล้วก็ดูกอล์ฟได้สนุกมากขึ้นนั่นคือช่วงกอล์ฟแสลงครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย งี้ in the hole เลยอ่ะ In the hole
อีกช่วงหนึ่ง
นี่ช่วงนี้หนูชอบมาก
คือช่วง
คลิปฮาๆของคนบ้ากอล์ฟ
เป็นค
ต้องดูค่ะช่วงนี้
ลิปจากต่างประเทศนะครับแล้วก็เขาจะสั้นๆแต่ว่าได้ใจความ
ค่ะ
Good luck finding that one. Good trade.
แต่เอ๊ะพี่ปูคะหลังจากที่จบช่วงนี้เนี่ยบิวตี้เป็นแฟนคลับรายการนี้
ครับ
เราต้องมีแขกรับเชิญแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครคะ
เป็นนักกอล์ฟซึ่งตีกอล์ฟมานานมาก 24 ปี
ว้าว24 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ย่านทาวน์อินทาวน์ เมนดิสกริล
โอ้
จานหลักของอาหารพวกปิ้งย่าง
แค่ชื่อก็น่ากินแล้วค่ะ
อยากดูไหมคะ
อยากรู้แล้ว
อ่ะป่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปพบกับผู้ชายคนนี้
ค่ะ
น่ารักมาก
ไปกันเลย
โอ้สวัสดีครับ พอเถอะพ่อคุณ
ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ใช่ไหมคะที่พี่ปูบอกว่านักกอล์ฟที่เล่นมา24 ปี
ใช่ครับคนนี้แหละครับตัวจริงเสียงจริงครับพี่วุฒิครับ
เอ๊ะแต่เอ๊ะทำไมพี่เขาเล่น24 ปีทำไมเขาขาวกว่าหนูอะพี่
อ๋อหนู <laughs> ผิวสีแทน
แต่นี่หนูทำมานานมากเลยพี่รู้ป้ากว่าจะได้สีเนี้ย
โอ้ถ้าหนูตีกอล์ฟไม่เมี่ยมเลยเหรอคะ
<laughs> อ่ะเข้าเรื่องเราเลยดีกว่า
ครับผมก็นี่คือแขกรับเชิญคือพี่วุฒินะครับคือเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
Mendis Grill ที่ทาวน์อินทาวน์นะครับ
อืม
หลักๆในอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
อาหารก็เป็นเนื้อย่างสไตล์เกาหลีครับ
อ๋
สไตล์ grill ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อย่างปิ้งย่าง
ครับ
ส่วนใหญ่จะเรียกกันในกลุ่มว่าวุฒิปิ้งย่าง
ปิ้งย่างนี่คือฉายา
ใช่ฮะน้องบิวตี้อยากจะถามอะไรพี่วุฒิถามได้เลย
ใช่ครับ
หนูสงสัยมากเล่นมา 24 ปีต้องผ่านมาหลายสนามอย่างแน่นอน พี่วุฒิคิดที่จะ turn pro ไหมคะ
ก็เคยคิดเคย สอบหลายครั้งแล้วครับแต่ก็
ค่ะ
ไม่ผ่านสักที
คือตอนนั้นถือว่ามั่นใจว่างั้นเถอะ
ก็มั่นใจครับแต่ก็กอล์ฟนี่เป็นอะไรที่แบบว่า จะต้องเรียนรู้ทั้งชีวิตค้นคว้าหาสิ่งแปลกๆใหม่
ค่ะ
เอเวอเรสอยู่ประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ถึงคิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมละที่จะไป turn pro
ๆก็อยู่ประมาณตี square ได้ครับ
ตี square ก็คือ
ครับบางครั้งก็ under บ้าง
อันนี้แน่นอนครับสำหรับ amateur ซึ่งรู้สึกว่าฝีมือตัวเองพร้อมแล้ว
ค่ะ
ครับ
พร้อมแล้วที่คือถ้าตี square ผมเป็นผมก็ไปสอบแต่พอไปสอบปุ๊บมันเกิดเหตุอะไรถึงไม่ผ่านนะครับ
อ่า โอ้โหตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ความตื่นเต้น
ความตื่นเต้นมาก
อันนี้คือสำคัญสำหรับนักกอล์ฟเลยใช่ไหมคะ
ครับ
พอถึงจุดจริงๆอ่ะพอมัน pressure มีความแรงกดดันมามากๆนี่ปุ๊บเนี่ยจากลูกที่เคยเล่นสมมติว่าข้างกรีนที่ซ้อมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ chip in ก็ต้องพาถูกไหมฮะแต่วันที่ไปสอบ
ใช่ โอ้โหสั่นไปหมดอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง
นี่คือเสน่ห์ของกอล์ฟใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
แฮนดิแคปเนี่ยมีตั้งแต่แฮนดิแคป0 ขึ้นมายันคือแย่สุดเนี่ย
ครับ
อืม
เท่าไหร่ครับ ไป five C
ไปสิ ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะเราต้องพัฒนาตัวเองคอยหมั่นฝึกซ้อมคอย ดูแลเรื่องวงสวิงเราให้ดี
อืม
แล้ว ในตอนเริ่มเนี่ยให้โปรจับหรือว่าคือซ้อมเองก่อนแล้วก็มาให้โปรจับทีหลังครับ
เริ่มจากเพื่อนๆก่อนแล้วก็ศึกษาอ่าน เทคนิควงสวิงแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายก็ให้โปรจับช่วงหลังอีกครั้งหนึ่ง
แล้วอย่างนี้หนูเชื่อว่านักกอล์ฟหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะมีไอดอลในดวงใจ แล้วสำหรับพี่วุฒิล่ะคะไอดอลในดวงใจของพี่วุฒิเนี่ยเป็นใครคะ
โปรธงชัยใจดี
ธงชัยใจดีนี่
เพราะอะไรถึงชอบจุดเด่นของโปรธงชัยหนึ่งตัวสูงพอๆกับเรา
คือ อ่าใช่ครับแล้วก็
อย่างแรก
ความอดทน
ความอดทนค่ะ
ความมานะอุตสาหะสูง
เนื่องจากว่าโปรธงชัยเคยเป็นทหารคือตัวเล็กแต่ว่า ซัดกับฝรั่งได้สบายๆ
ใช่
จุดเด่นของโปรธงชัยที่ดูแล้วคือ ช็อตไหน
ความแข็งแกร่ง
ความแข็งแกร่งเรื่อง
ในร่างกายก่อนเลย
ค่ะ
ร่างกายก่อน
อย่างแรกครับ
อย่างที่สองฮะ
แล้วก็ ความ หมั่นเพียรในการซ้อม เรื่องกอล์ฟ ตลอดเวลา
มีวินัยมาก
นอกจากนักกอล์ฟเมืองไทยแล้วต่างประเทศล่ะคะ มีไหมคะ
ต่างประเทศในดวงใจก็ไทเกอร์วูดนี่แหละครับ
โอ้โหคนนี้คือ
ครับ คนนี้เขาเป็นตำนานจริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาโดดเด่นมากเป็นคนผิวสีซึ่งเป็นแชมป์โลก
ค่ะ
ค่อนข้างนานมากนานมากแล้วก็ฝีไม้ลายมืออย่างพาสี่ตี one on คือมีหลายๆช็อตซึ่งเป็นที่น่าประทับใจ
อืม
อืม
ช็อตมหัศจรรย์เยอะมาก
เยอะมากช็อตแก้ไขเอ่ยเลยคือไม่แปลกใจทำไมไทเกอร์วูดถึงอยู่ในดวงใจของนักกอล์ฟหลายๆคน แล้วที่สำคัญนะพี่วุฒิอยากจะถามพี่วุฒิว่าจุดเด่นของพี่วุฒิเนี่ยนอกจากเกมเสิร์ฟหรือว่าเกม approach เกมลูกสั้น พี่ว่าพี่ถนัดตรงไหนครับพี่วุฒิครับ
อืม
ทุกอย่างไม่มีดีครับ <laughs> พอใช้ได้หมด
พอใช้ได้หมด
ฮะอยู่ที่เราจะตั้ง ความสามารถเราอยู่ตรงไหน อาจจะทำได้ประมาณ 70% หรือ 80%
กอล์ฟให้อะไรพี่วุฒิบ้าง 24 ปีที่ผ่านมากอล์ฟให้อะไรพี่
อืมใช่
โอ้โห เรียนรู้ได้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะออกรอบตีกอล์ฟกับเพื่อนกับผู้ใหญ่กับอะไร
หนึ่งบอกนิสัยว่างั้นเถอะ
ใช่บอกนิสัย
ว่าคนนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ
มันจะออกมาในเกมกอล์ฟ
ใช่
จริงๆนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่คือนักธุรกิจหลายๆท่านจะชวนกันไปตีกอล์ฟหนึ่งเพื่อจะดูว่า
ค่ะ
คนที่จะร่วมธุรกิจเนี่ย นิสัยเป็นยังไงแล้วเราจะต้องคุยในลักษณะไหนจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรถูกไหมครับพี่
ถูกครับ
อันนี้มันบอกได้เลย
แล้วเราก็ศึกษานิสัยตัวเองด้วย เพราะเราจะรู้เวลาทำไม่ได้ เราจะมีอารมณ์ยังไง เราจะเก็บยังไง
ฮะ
ต้องไปกลับไปฝึกอะไร สมาธิหรือว่าฝึก เรื่องทักษะต่างๆ เพิ่มขึ้นมา มีหลายอย่างจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
แล้วหลังจากที่เล่นกอล์ฟมา 24 ปีนี้คือสมาธิดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีกว่าเก่าครับ
อ๋อ
ดีกว่าเก่า
จากเมื่อก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างจะ
อารมณ์ร้อน
อารมณ์ร้อน ต้องเดี๋ยวนั้นบัดนาวอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่
เมื่อกี้นี้ก็เห็นสวิงแล้วสวิงสวยนะฮะสวิงแบบว่าแบบตามตำรา
ค่ะ
ครับ
จบวงมี set up มีงอเข่ามี angle มีอะไรทุกอย่างเลยสมกับที่ตัวเองคือไปสอบโปรหลายครั้งแต่ก็ไม่ผ่าน
ครับ
เพราะว่ากดดันตัวเองทีนี้อยากจะดูตีจริงว่าระยะพา3เนี่ยตรงนี้หมุดน้ำเงินอยู่ที่ประมาณ167หลาซ้ายน้ำขวาน้ำหน้าน้ำล้นไปเป็นน้ำผมอยากจะดูว่าพี่วุฒิเนี่ย จะ ตีช็อตนี้เป็นอย่างไร
ได้ครับ
นี่
โอ้โห on สวยเลยสุดยอดโอ้โห มีเสียแรงมีเสียแรง
ต้องบอกว่าสมกับที่เล่นมา 24 ปี
ใช่ครับใช่ครับ อุ้ยลืมบอกไปว่าพี่วุฒิเนี่ยเขาเป็นนักเรียนนักศึกษาของ
ค่ะ
รามคำแหงครับ
กอล์ฟรามคำแหงด้วยนะครับ
อืม
โอ้โหเมื่อกี้นี้สวยมากครับไฟบอลนี้ สมราคาไปดูกันครับว่าจะเก็บเบอร์ดี้ได้ไหม
ครับ
ไปครับพี่วุฒิครับ
เมื่อกี้นี่แอบมาดูซ้อมสวยมากหลาย ๆ ลูกที่น้องโยนไปมีทั้งลูกตกวิ่ง spin ได้ด้วย
และช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่นักกอล์ฟสมัครเล่นชอบมากครับกับโปรเซบี้ครับในช่วง Golf Talk Easy นะครับถ้าคุณรู้คุณทำได้สกอร์คุณจะลดนะฮะต่อรอบ3 stroke 4 stroke ก็ถือว่า happy สุดๆแล้วไปดูนะครับวันนี้มีเทคนิคอะไรกับโปรเซบี้กันครับ
สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟครับผมโปรเสรีพันเอกยุทธศิลป์บรรเทาครับวันนี้ผมไม่ได้มาแก้ปัญหาในช็อตต่างๆให้กับท่านผู้ชมครับแต่เรามีโปรสาวสวยคนหนึ่งนะครับที่โลดแล่นอยู่ใน แข่งขัน LPGA Thailand หลายๆ ปีมาแล้วนะครับซึ่งเป็นโปรที่น่ารักสาวสวยทีเดียวเขาซ้อมอยู่นะครับวันนี้เราไปพบกับเธอดีกว่าว่าเธอเป็นใครมาจากไหนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงเอ่ยวันนี้ซ้อมทราย
ใช่
ชอบเชิญครับเชิญข้างบนนิดนึงเป็นไงครับเป็นใครมาจากไหนเอ่ยวันนี้
ก็ ชื่อมะตูมนะคะชยุดาสิงห์สุวรรณค่ะ
อ๋อโปรมาตูม
แล้วก็
ครับ
เล่นอยู่ใน ไต้หวันทัวร์แล้วก็ไชน่าทัวร์แล้วก็ประเทศไท้ยค่ะ
โอ ประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้มาจะมาในช่วง Golf Talk Easy
ค่ะ
ครับเขาน้องเขาชอบแล้วประทับใจแล้วก็ ถนัดในการเล่นบนทรายนะ
ค่ะค่ะ
เล่นบนทรายวันนี้เมื่อกี้นี่แอบมาดูซ้อมสวยมากหลายๆลูกที่น้องโยนไปสวยมากมีทั้งลูกตกวิ่ง
ค่ะ
สปินได้ด้วยเดี๋ยวจะให้น้องโชว์หน่อยนะ โชว์เลยนะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ
นะลูกบนทรายโอเคครับผม
ได้ค่ะ
โอเคโหสวยมากครับน้อง
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมะตูมสวยจริงๆนะครับเมื่อกี้
ตุ้มสวยหรือว่าลูกกอล์ฟสวยอะ ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> เป็นโปรสาวที่คุ้นเคยกันดีแล้วก็ ขี้เล่นครับแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีในการฝึกซ้อมนะครับเป็นคนคิดในแง่บวกนะก็เกมกอล์ฟมันจะมีอยู่2อย่างก็คือเกมแรกก็คือเกมฝึกการเล่นแล้วก็เกมของ mental คือสภาพจิตใจนะครับเทคนิคขึ้นทรายน้องทำยังไงบ้าง
ก็จะเป็น
เทคนิค
basic ที่แบบว่าเปิดหน้าไม้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้อง
อันนี้ใช้อะไรเอ่ย
อันนี้54ค่ะเพราะว่าระยะไกลนิดนึงก็เป็น 54ใช่
54ถนัดที่สุดก็ระยะแซนพอดีอ๋อใช่
ก็จะมันจะต้องใช้
ครับ
bounce อยู่แล้ว ก็คือเทคนิคหนูคือเปิดหน้าไม้ ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามนะแล้วที่เรายืนเราก็ยืนเปิดนิดนึง
ครับ เปิดนิดหนึ่งโดยปกติก็ประมาณสัก30 องศาตามหลักการ
ใช่แล้วก็ ใช่ ใช่แล้วคือที่สมมุติว่าอย่างถ้าใครอยากจะเอาเทคนิคไปใช้อะก็คือจะให้เปิดหน้าไม้ก่อน
ไงครับ
ค่ะแล้วก็เอาตรงเนี้ย แนวหน้าไม้ใช่เราเล็งเปิดหน้าไม้ก่อนแล้วค่อยจับ
สันเนี่ย
grip เพราะว่าถ้าเป็นมือเราสมมุติว่าเราจับ
อ๋อ
grip square ใช่ไหมคะ
เหมือน
แล้วเราเปิดมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่เราก็จะมีโอกาสที่แบบกลับมาแล้วมือเรา square หน้าไม้มันจะปิด
จะปิด
ใช่คือให้เปิดหน้าไม้ก่อนแล้วค่อยจับ grip
อ๋อลักษณะเหมือนกับการยืน set up ธรรมดาก็คือต้องวางเหล็กก่อน
ใช่ ใช่
หน้ามันเซตก่อนให้มัน
ใช่ใช่
ได้มุมก่อนนะฮะ
ใช่แล้วค่อยยืนตามแนวเราใช่
แล้วค่อยมาจับค่อยยืนอ๋อนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่ง
ใช่ให้เปิดก่อนแล้วค่อยจับ
ใช่ แล้วลักษณะการลง
ลักษณะการลงก็คือของหนูไม่มีอะไรจะมีหักข้อมือใช่ไหมคะแล้วก็เราหมุนไหล่เสร็จแล้วก็หมุนผ่านไปเฉยๆใช่
อืม ใช่ตามหลักการ ให้แคบมากที่สุดแล้วก็หักข้อมือ
จะไม่ใช้การที่แบบเอามือตีลงไปในทรายเพราะมันจะทำให้แบบขุดง่ายหรือไม่ก็บินไปเลย
อืม
ใช่ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆสวิงที่แบบเราขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราก็หมุนผ่านไปเฉยๆ
อ๋อนี่คือเทคนิค อืม หมุนผ่านสำคัญก็
ใช่เบาก็จะทำงาน
คือการลงหักข้อมือลงมา
สำคัญก็คือหมุนหมุนผ่านไปเฉยๆใช่ค่ะ
หมุนใช่ไหมฮะอ๋อแล้วก็ follow through ไป
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่า
อืม
ขึ้นไปแล้วเอามือตีลงมาใช่ไหมคะ
อือฮึ
สิ่งที่จะลงมาคือสันแต่ไม่ใช่บาวส์มันก็จะขุด
สัน ใช่ เพราะว่าตัว sand เนี่ยเขาจะออกมาพิเศษ
ก็จะให้น้ำหนักยาก ใช่ค่ะจะมีบาวส์
สำหรับการตีบนทรายเบาเพราะเบาเนี่ยต้องสัมผัสของ
ใช่ใช่
sand ก่อน
สัมผัสทรายก่อนใช่ค่ะ
เพราะว่าการตีกอล์ฟเนี่ยการท่านผู้ชมครับการตีกอล์ฟเนี่ยก็คือว่าถ้าอยู่ในทรายเนี่ยเราต้องให้ทรายอุ้มลูกขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ตีบนลูกอันนี้คือเทคนิคหนึ่งและที่สำคัญที่สุดของอันที่สองก็คือว่า สภาพจิตใจในการตกทรายเพราะว่าเราตีมาแล้วเนี่ยเราเดินมาแล้วผิดหวังแน่นอนถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
เราก็คิดในแง่บวกอะ
ใช่ใช่
เราต้องคิดในแง่บวกแล้วเพราะตอนนั้นเราลบแล้วตอนนี้วิธีการที่น้องจะคิดในแง่บวกสร้างสภาพจิตหรือสร้างจินตนาการยังไงเอ่ย
ใช่ ก็ ค่ะก็คืออันนี้ที่เป็นใช้กับตัวเองเวลาเล่นในทัวร์ใช่ไหมคะก็คือว่า
คิดอะไรอยู่อะว่างั้น อ่าฮะ
คือเป็นโปรปุ๊บคือเราต้องชอบทุกช็อตที่เราเล่นอยู่แล้วเราไม่สามารถแบบเฮ้ยฉันชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้พอเราพูดว่าไม่ชอบปุ๊บอะมันก็จะแบบเราจะมีภาพลบเกี่ยวกับช็อตนั้น
อืม อืม อื
คือเราต้องแบบซ้อมบ้างเราต้องเห็นตัวเองทำได้ดี
ม ใช่วันหนึ่งซ้อมเยอะไหม
คือ ก็ซ้อมซ้อมทุกครั้งที่ไปลูกสั้นก็จะซ้อมระเบิดทรายใช่ค่ะก็ต้องครบต้องซ้อมให้ครบใช่แต่ว่า
อ๋อ อืมระเบิดทราย ครับตามหลัก
ก็คือเราต้องชอบก่อน
อือฮึ
ชอบก่อนเสร็จปุ๊บเราต้อง จะให้พูดว่ามั่นใจมันก็แบบยากเนาะบางคนแบบไม่ชอบทรายใช่ไหมอันนี้เราต้อง
เออ ฮะฮะใช่ใช่
ที่สามารถช่วยได้เลยก็คือเราต้องรู้สึกสบายอะค่ะเราแค่รู้ว่าเราเล่นยังไงทรายเราเปิดหน้าไม้เราจับกิฟเราเล็งตรงแล้ว
อืม อืม อือฮึ
ที่เหลือคือแบบให้เราสวิงให้รู้สึกสบาย
อ๋อ
เพราะบางคนแบบว่า
อ่าอ่า
เวลาซ้อมทำได้แต่พอไปในสนามจริงอะแบบ error มันเยอะมากไหนจะขุดไหนจะบินอะไรเงี้ย
อ่าก็เห็นนะกอล์ฟสมัครเล่นนะที่เห็นประจำ
สาเหตุหนึ่ง ใช่ค่ะสาเหตุหนึ่งเพราะว่าเราเก่งแล้วเราเก่งตั้งแต่เราเห็นตีเราตกทรายแล้วอะ
อ่า ตั้งแต่เดินมาละตั้งแต่มองเห็นแล้วลูกตกทรายแล้วเดี๋ยวว่า
ใช่ใช่อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบมันเล็กแต่ว่าถ้าคนออกไปเล่นกอล์ฟแล้วสังเกตตัวเองอะเรา
<laughs> เออ ครับ
disappoint มาแล้วอะเราแบบ
อืม
เดินมาเฮ้ยตกทรายอะไรอย่างเงี้ยใช่เราต้องรู้สึกสบายแล้วก็ถ้าเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นนะคะแนะนำว่าเอาแค่
อะไรอ๋อ
on
อืม
คือเป็นอะไรที่แบบพูดกันง่ายๆเนาะแต่ว่า
มันเป็นพูดง่ายๆถ้าเป็นโปรกอล์ฟด้วยกันเขาเรียกว่าเกมรับแล้วล่ะ
ใช่มันเป็นเกมรับเพราะว่าถ้าสมมติว่า
อ่าเกมรับเราก็ต้อง
on เนี่ย
ออนอย่างเดียว
เราได้พัตต์พาร์หนึ่งที
อืม
ถูกไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราระเบิดทรายไปไม่
ใช่
on เราต้องไปชิป
ชิปอีกหนึ่งที
ถ้าเราชิปไม่ใกล้ถ้าเราชิปไม่ใกล้ล่ะ
ก็สองพัต
ใช่ไหมมันจะไป double ใช่ไหมคะ
<laughs> เออใช่ใช่
แต่ว่า
ใช่
ก็คือเอา on ปุ๊บเรามีโอกาสพัตต์พาร์หนึ่งที สมมุติว่าเราพัตต์ดีเราพัตต์ลงเราก็พา
อืม อืม
จาก2คันธงกับพาจาก3ฟุตก็พาร์เท่ากัน
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เป็นเกมรับแล้วก็เอาแค่ on ไปก่อนใช่ค่ะ
ครับ ก็นี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ความรู้สึกก็คือ1น้องก็ซ้อมนะฮะซ้อมประจำในฐานะที่เป็นโปรกอล์ฟเนี่ย2ก็คือการสร้างสภาพจิตใจในการคิดแง่บวกในการที่เราจะเล่นกอล์ฟจริงๆแล้วนี่ สภาพจิตใจเนี่ย mental นี่ก็คือ 90 นะ
ใช่ค่ะ
90% นะระดับโปรด้วยกันเราก็จะมองว่าเฮ้ยเราพยายามสร้างบรรยากาศบางคนอาจจะร้องเพลงบ้างเดินทำเพลงมาเดินมาเฮ้ยคิดในแง่บวกเฮ้ยเดี๋ยวคิดไปเดี๋ยวมันก็คิดเองคิดไปแล้วก็ลงเองนะครับก็คือ2ข้อที่ เพื่อนนักกอล์ฟควรจะจดจำแล้วก็เอาไปนำไปใช้ได้โดยเฉพาะนักกอล์ฟสมัครเล่นครับช่วงนี้ก็ขอบคุณ น้องมะตูมมากนะครับที่ ผมฝากน้องมะตูมไว้นะครับว่าติดตามผลงานของเธอได้นะครับในของ Japan Tour
ก็จะมี www tlpga ค่ะ .tw.org แล้วก็จะมี clpga.org
ครับ
ก็จะเป็น China Tour ไต้หวันทัวร์ค่ะแล้วก็มียังไงฝากติดตามนักกอล์ฟไทยด้วยกันเพื่อนๆ
ดีมากดีมาก
www.thailpga.com
ครับ
ของประเทศไทย
ของประเทศไทย
ตอนนี้เพิ่ง ฉลองครบโปร100คน
ครบแล้วนะ
ก็มีโปรรุ่นใหม่ๆเก่งๆขึ้นมาเยอะ
ของผู้หญิงมี100 กว่าของผู้ชายมี1,000 กว่าแล้ว
ใช่ค่ะ100 กว่า ใช่ผู้หญิงน้อยอะตอนรุ่นหนูมามี40คน
ครับของผมคนที่900กว่าแล้วตอนนี้1,000 กว่าแล้ว
ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับก็ฝากเพื่อนนักกอล์ฟนะครับติดตามผลงานของเธอได้
ติดตาม
น้องมะตูมครับช่วง Golf Talk Easy ถ้าคุณรู้คุณทำได้ครับ
มาถึงช่วงนี้กันแล้วค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าบิวตี้เนี่ยชอบช่วงนี้มากๆเลยค่ะสำหรับคลิปฮาของคนบ้ากอล์ฟค่ะวันนี้เนี่ยจะมีคลิปฮาแล้วก็ขำขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Oh, good luck finding that one. I brought my ball fisher for you. I got a new set of clubs for the wife the other day.
Good trade. Dork.
I love my wife, man. Big deal.
Case and point.
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริช
โอ้ยงี้ in the hole เลยอ่ะ In the hole
กอล์ฟสแลงในวันนี้นะคะเรามาดูกันว่าโปรอุ๋มจะมาตอบคำถามของสองนักกอล์ฟเจ้าปัญหาว่ากันยังไงบ้างค่ะ
โอ้ย ลงหลุมเลยนี่วะ โอ้อย่างงี้ in the hole เลยอ่ะ In the hole
ครับกอล์ฟสแลงวันนี้ขอเสนอคำว่า in the hole I N T H E H O L E in the hole ส่วนมากแล้ว จะได้ยินจาก นักกอล์ฟต่างชาตินะครับ หรือแคดดี้บอกนายที่เป็นต่างชาตินะฮะแปลว่าลงหลุมไปแล้ว บางครั้งนะฮะอาจจะไม่ได้ใช้กับช็อตที่ว่าเรา approach ขึ้นไป นะฮะแต่ส่วนมากเราได้ยินจาก บนกรีนฮะ เวลาพัตต์ไปเนี่ย ตั้งใจพัตต์ลูกอาจจะวิ่งไปแค่ครึ่งทางหรือแค่ปล่อย พัตเตอร์ออกไปเนี่ยเสียงเชียร์ออกมาแล้ว in the hole ถ้าในบ้านเราเจอประเภทของจริงๆของกับตัวเองนี่ก็จะเจอในสนามกอล์ฟบ้านเราที่จะมี แคดดี้จะเชียร์เพื่อนจะเชียร์อะไรเนี้ยนะฮะ in the hole นะครับ in the hole หมายว่าเป็นการ ชี้แนะว่า ลูกไปดีนะ ลงหลุมแน่อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าไม่ลงก็ จะได้ร้องเสียง เหมือนแบบไม่สะใจแต่ถ้าลง in the hole ไปจริงๆแล้วเนี่ยจะได้ยิน เสียงเชียร์เฮลั่น นะฮะนี่แหละครับคือความหมายของคำว่า in the hole นะครับ
เหล็กอะไรจะแม่นขนาดนี้เกือบ170หลาที่ตีเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยนะ แล้วเพื่อนเขาไม่เซ็งเลยเนี่ยในกวนเนี่ย
ยังไม่แน่ครับจนกว่าลูกจะลงหลุมถึงจะรู้ว่าสกอร์ออกอะไร
ให้ลายอะไรฮะที่เห็นที่มองเห็นปั๊บปั๊บเงี้ย
ดูแล้วน่าจะมีขวาแน่นอนครับ
มีขวา
ครับ
ทางขึ้นทางลงฮะต้อง firm ไหม
ทางลง
ดูจากหลุมขนาดนี้พี่บูค่ะ
ขา
คงไม่พลาด
คงไม่พลาด
ค่ะ
แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะโอเคมาดูกันนะครับว่าพี่วุฒิ
มาดูกันดีกว่า
จะเก็บ เบอร์ดี้ได้ไหม เฮ้ย ให้เยอะไปหน่อยเนาะ
ให้เยอะไปครับ
ให้เยอะไปจริงมีแค่นิดเดียวน่าจะมีประมาณแค่ ทับเส้น
ครับ
นี่โปรไม่มีกิฟต์นะครับ tap in ให้ลงไปเลย
ค่ะ
ปึ๊บโอ้โห่
นี ปรบมือ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วุฒิมากๆเลยครับที่ให้เกียรตินะฮะมาในรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟของเรานะฮะ
ค่ะ
ยินดีครับ
เราได้ทราบว่าคือกอล์ฟเสน่ห์ของมันก็คือ 24 ปีแล้วก็ยังเล่นต่อไปเพราะอะไรครับเสน่ห์ของมัน
โอ้เพราะเราจะต้องเรียนรู้และศึกษาต่อไป จนกว่า เราจะเล่นไม่ไหวแล้ว
นี่แหละครับคือเสน่ห์ของกอล์ฟครับคุณผู้ชมแม่วันนี้เสียดายจริงๆนะเวลาเราหมดแล้วจริงๆนะพี่พุทธครับแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับแล้วก็ rerun อีกครั้งทุกวันพุธนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
23 นาฬิกา 45 นาทีที่ช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้กับวาไรตี้ซีรีส์
ค่ะ
comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮฮาบ้า สวัสดีค่ะ
โอ้พี่วุฒิเหล็กอะไรมันจะคมขนาดนั้น นี่ไปตะไบเหล็กมาหรือเปล่าเนี่ย170 หลาแล้วเข้ามาดำขนาดนี้มันไม่ง่ายนะฮะ
โอ้ก็ประสบการณ์
24 ปี
ใช่
คือผมชอบวงสวิงที่มากท่า set up แบบนี้ ของผมยังเป็นคนยืนยืดๆของพี่บอกว่า ตามตำราเป๊ะจบวงปุ๊บ โอ้โห แล้วก็ผลงานดีด้วย